ก็ชอบประคราชเดี๋ยวจะให้นูทำยังไงใจทั้งใจมีแค่เธอคนเดียวก็ชอบประคราชก็เิ้มยิ้มหนูโตไว้ชาโตไวเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้คำว่า pop in love pop pop in love pop in love the pop in love pop in love pop pop in love pop in love the pop in love ไธ้เอยเหลืออายุแค่สิบขวบไอ้บวกความลงความรักมันทำไมหรือต้องเก็บ ซอเตียวว่ากัวเอื้มมาเจกอีกก็พึงมามีแฟนตอนอายุสิบเจหป้าหนูขอคนนี้แค่คนเดียวแล้วหนูสัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียนเลยอ่ะไม่เอาละมอระจบให้เฮียทั้งหมดขอเพียงได้จดเขาเปียสมรถหัวใจของผมองลอยไปในอากาศไม่สนป้ามาจะไม่เข้าใจเขาบอกว่ารักเป็นเหมือนแค่นิทาแล้วที่ยาก